จุดเริ่มต้นความสุขและความผูกพัน 9720,000 นาที 1,512,000 ชั่วโมง 1,050 วัน 35 เดือน 2 ปี บนเส้นทางนักปกครอง บำบัดทุกข์ บำรุงสุข แก่ชาวอำเภอสุไหงโกลก ประวัตินายเมธาสุบิน เกิดเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2498 สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยศรีปทุม และปริญญาโทพัฒนบริหารศาสตร์มหาบัณฑิต นิด้า ผ่านการฝึกอบรมจากวิทยาลัยปกครอง ด้านการสืบสวน สอบสวน พนักงานฝ่ายปกครองรุ่นที่ 9 และหลักสูตรนายอำเภอรุ่นที่ 61 นายเมธาสุบิน เริ่มต้นรับราชการเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2522 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปกครองที่ทำการปกครองจังหวัดนนทบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอสุไหงโกลก และได้รับการแต่งตั้งให้เข้าดำรงตำแหน่งนายอำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี นายเมธาสุบิน ได้มีผลงานดีเด่น ขณะดำรงตำแหน่งปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส โดยอดีตโจรก่อการร้ายกลุ่ม BRN พูโลเก่า และพูโลใหม่ เข้ามอบตัวเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย 6 คน และได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาเข้าช่วยราชการ โดยเฉพาะการต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติด นอกจากท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถแล้ว ยังได้ขยายความรู้ให้แตกฉานแก่นักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสในหัวข้อ วิชาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายทั่วไป การปกครองท้องถิ่นไทย การเมืองการปกครองไทย และความจริงของชีวิต การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นเรื่องยาก แต่การเป็นผู้นำบังคับบัญชาถือเป็นเรื่องยากยิ่งกว่า ข้าราชการที่ดี มีคุณธรรม สร้างความศรัทธาให้เกิดขึ้นต่อสถาบันกรมการปกครอง ทำงานด้วยความเสียสละเพื่อประชาชน ทดแทนคุณแผ่นดิน ในฐานะผู้รับใช้ประชาชน และเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความสำเร็จทั้งหมด เกิดจากความทุ่มเท ทั้งแรงกาย แรงใจ และความมุ่งมั่น ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้บังคับบัญชา ผู้ร่วมงาน และผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นแรงเกื้อหนุน ให้ประสบความสำเร็จ ทั้งในหน้าที่การงานอย่างสูงสุด เป็นกำลังใจที่สำคัญแก่ชาวอำเภอสุไหงโกลก และจะมีให้กันตลอดไป
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกๆวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้วันที่ในลาถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉัน
นั้นคิดถึง
คิดถึง
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ